นะพี่น้องให้ปูย้ำให้ก่อนออกมาฟังน้ำกันปูฝันดีบ่งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออเจริญพร
<laughs> ฮ้อนบ่ปู
ฮ้อน
ฮ้อนปูว่าฮ้อน
อันบัดนี้มานั่งอยู่นอกนี่ลมวืดมานี่
ครับ
คือยังอายไฟมานี่เด้
แม่นปู
บัดนี้เที่ยวสรงน้ำน่ะ
ครับ
มื้อละห้าเที่ยวหกเที่ยวแปดเที่ยว
ครับ
บัดนี้มันร้อนกลางคืนก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ด
ครับ
เปิดพัดลมบ่ได้เด้
เอฟ มิได้ฮ้อนบ่ปู
มันร้อน
เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าให้จิบน้ำเย็นดูๆปูครับเพราะให้ร่างกายมีความเย็น
อืม จนเมื่อยพู้นล่ะลางเที่ยเหี่ยออกหลาย
ครับผม โอ้ฮ้อนคักนะครับท่านผู้ชมร้อนทุกที่นะครับ เอฟ ซี เพิ่นว่าฮ้อนสู้วังบ้าวเทาพระอาทิตย์ดวงเดียวกันว่าซั่นเพิ่นว่าปู
โลกเราบ่คือเก่าแล้ว
บ่คือเก่านะปูเนาะ
คนตัดต้นไม้หลายมันตัด
อืมครับผม
สมัยปู่เป็นหนุ่มเนาะหลวงปู่ไปแถวนครสวรรค์ขึ้นทางเหนือ
ครับ ครับปู
เห็นเขาเจ้าตัดบางทีก็ต้นใหญ่
ครับ
แล้วแต่ก่อนนี่มันสิมีต้นยางใหญ่เนาะแถวบ้านกอกนาแก้วขึ้นไปอำเภอเขื่องนี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ตายหมดต้นมันอยู่เลาะทาง
ครับ
เหลือแหน่ก็อยู่อำเภอสารภีจากลำพูนนี่เข้าทางอำเภอสารภีเชียงใหม่
ครับปู
นำข้างทางไคอยู่
ครับ ใครยืนบ่ปู
อืม
อืม
เอาตัวฝันนำเนาะ
ครับ ฝันดีมันบ่ปู
ฝันขึ้น
โอ้เอาเป็นจังบุญพี่น้องปูว่าฝันดีฝันเมื่อคืนฝันไว้จังไดล่ะปู
หลวงปู่ว่าสิฟันธง
ฟันธงเลย
อันเก่าแล้วล่ะ
เก้ามันบ่ครับผมอ่ะ
อืม
<laughs> คือให้คือให้ผมอ่าที่มาหาปูให้หาแต่ว่าให้ให้หาติดเก้าอยู่ได้ท่านผู้ชมแต่ว่ากับพี่เก้าอยู่
อืม อืม
ฟันธงเก้าเลยบ่ปู
เก้า
โอ้
เอาเอาจักสองหางเข้าไป
เอาบ่ปู
อืม
นี่เป็นเพิ่มเป็นเพิ่มแมันบ่หรือเป็นตัวที่ฟันธงตัวที่เน้นให้เลย
ตัวนี้นะ
ตัวเน้นให้เลยครับปูอืมเอาสาธุปูว่าตัวเน้นให้เลยพี่น้อง
อืม หาเก้าเก้ามีไป
มีแล้วนี่ครับที่ปูให้ตองวดท่านผู้ชมบ่แม่นตองวดครับมาหาปูโชคดี
เจ็ดเก้าเก้ามีไป
พ่อปู เจ็ดเก้าเก้าบ่มีมีแต่หาเก้าเก้าปูให้หาเก้าเก้า
บัดนี้เฮาอวยหัวเลยบัดนี้
ครับ
อวยหัวเอาเก้าเก้าเจ็ดกับห้าแปด
ครับหาแปดมีแล้วปู
เออ
ครับหาแปดมีแล้ว
เอาเท่านั้นล่ะ
ครับ
แบบว่าหลวงปู่
ฝันว่าจังไหนหรือจังไหน
ฝัน ฝันว่าหลวงปู่ไปเห็นผู้สร้างงามงามเลย
ครับ
หลวงปู่ย้านเนาะย้านมันย่างมาทางหาหลวงปู่
ครับฝันยังกับปูไปยังกับครับ
ไปคือยังไปวัดใดนี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้มีบักใจมันมันขวางไว้สร้างต้นยางไปหาบักใจ
ครับ สร้าง
อืมหลวงปู่เลยว่ามึงมาแท้ในเก่ากูเนี่ยวะ
ครับสร้างไงวะปู
ใหญ่ตัวบักใหญ่เลย
สร้างตัวมึงไงเลย
อืม หลวงปู่ว่า
ครับ
เก้านี่ว่าสิฟันธงเลยแหล้ว มักขนาดนี้
<laughs> มักแล้วมาปูเก่าเล่นมาผมเออโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเขียนให้
เอาหางเดียวแล้ว
หางเดียวเลยบ่ปู
แต่ว่าข้างบนเอาสองนะ
อันไหนกับปู
อันห้าเก้าเก้าแล้วกับเก้าเก้าเจ็ดนะ
ครับเก้าเก้าเจ็ดอีกบ่ปู
อืม
อืม
เก้าเจ็ดนี่มันมันมักออกหลวงปู่มันขังเก้าเจ็ดบ่เจ้าว่า
ครับ มันจะมาอีกบ่ปูหลายเท่าติปู
อืม
อืม
อืมหามาดูเนาะก็เอาไว้บนแนวไว้ล่างแน่แต่ว่าหลวงปู่เก้า
ครับ ครับ
คักๆนะ
เก้ามากคักๆ
อืมท่านเขา
เอานี่ปูก็ให้เก้าอยู่ที่ปู
อืม
นี่ครับมีหาเก้าเก้าปูให้เก้าเก้าห้าเก้าเก้าสองห้าแปดล่างห้าแปด
อืม
ครับผมวิ่งหานี่ครับที่ปูให้ปู่บึงกาฬโค้งสุดท้ายปูจะฟันตัวใดปูคือว่าจะฟันให้สองคู
ไปเก้าเก้าเจ็ดไป
ครับ
ห้าห้าเก้าห้าเก้าเก้ามีแล้วเนาะ
หาเก้าเก้ามีแล้วปู
อืมเอาเก้าเก้าเจ็ดบัด
เก้าเก้าเจ็ดปะปู
อืม
อืมท่านผู้ชม
คันเจ็ดมานี่โป๊ะเลย
อันเจียนมาโป๊ะเลยที่ปู
อืมอืม
เอานะครับผมโค้งสุดท้ายปู่บึงกาฬนะครับ
บักจกนี่มันเจ็ดจุดพ่อกบสองตัวมันก็เข้าล็อกอยู่เลยล่ะเก้าเก้าเจ็ดก็ได้
เอา
ที่แรกหลวงปู่ตีห้าเก้าเก้า
โค้งสุดท้ายเอาตัวไหนปูเก้าเก้าเจ็ด
อืมหางเดียวทนๆเลย
ครับอ่า
แต่มันหาแปดมันมีแล้วบ่
มีแล้วปูอืม
มันอยู่
สองตัวตัดตัวไหนสองตัวเก้าเก้าปูตัดให้แล้วเก้าเจ็ดนี่บ่ปู
มึงเดี๋ยวคนบ่มักเลยมันออกแล้วเนาะออกดูโพด
อ่า
พวกนึงมันออกเจ็ดเก้าข้างล่าง
ครับตัดให้เลยบ่ปูเก้าเจ็ดเนี่ย
เออตัวโปของให้คุณแล้วเด้เอาละเอาเขียน
ครับ ห้าแปดก็มีแล้วนี่
อืม
ท่านผู้ชม
นั่นละเอาละ
อันนี้โค้งสุดท้ายปูเน้นเก้าเก้าเจ็ด
อืม อืม
นะครับปู่บึงกาฬฟันตัวนี้เลยบ่ปู
วันตัวนี้ละคันแต่กี้หลวงปู่นั่งที่เช้าว่าสิให้เก้าเก้าหนึ่งเลย
ครับ
บัดนี้ว่ามันบ่เห็นมิตรไปแหลมมันบ่เห็นเอียนบ่เห็นหยังเลย
ครับ
แต่ว่าอันที่ว่าเห็นเป็นตัวมันก็เห็นอยู่เป็นตัวจังหาก
วิ่งเก้า
อืมจังหากหาเก้าหนึ่งซั่นเห็นเป็นตัวแล้วบัดนี้มันมันมันมักหลอกเฮามันต้องอยู่ในนิมิตเฮาตีเอา
ครับ
มันจึงแม่น
เขียนเก้าเก้าหนึ่งบ่ปูนั่งแล้วเป็นยังไง
มันก็มาดูอยู่จั่งซั้นแหล้ว
ครับ
แต่ว่าหลวงปู่เคยเสียเส้นหม้องหนึ่งนั่นหลวงปู่ให้เพิ่นหนึ่งเก้าแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ที่แรกอะบัดมื้อสุดท้ายมันจั่งเจ็ดมานี่หลวงปู่ก็เลยว่าเจ็ดเก้า
อืม ครับ
งวดนี้คือกัน
ครับ
มื้อคืนนี่บักกิดบักเก็กจั่งซี้
ครับ
หลวงปู่ว่ากบเก้าเลย
เก่าเลย
อืม
เอาปูว่าเก่าเลยท่านผู้ชม นี่ละเก่าหนึ่งบ่มาบ่ปูหรือจังไหนมาบ่
จักแหล้วหั้งมักอยู่
หังมักอยู่แต่ว่าหังเอาเจ็ด
อืม แต่หลวงปู่
มันคือจะคือจะมาแต่ตกเก่าแถละปู
ตัวเก่าก็ช่างเฮาเฮาเอาแปลกๆหมู่
<laughs> บ่แปลกนี่ปูเก้าเจ็ดนี่ก็มาหลายสำนักหลายอาจารย์เลยดิเนี่ย
เจ้
ครับอ่า
อืม
อืม เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ อันนี้มือเลยมือที่มาหาปูปูให้วิ่งห้าห้าเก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 ้าห้าเก้าเก้าสองปูฝันว่าได้จับกบมันมาปู
เออ
จับกบไงสองตัวอ่าปูเลยว่าเก้าสองห้าแปดนี่เลขล่างปูว่า เอาโค้งสุดท้ายปูว่าฝันเห็นสร้างสร้างไงบ่ปู
ช้างบักใหญ่เลย
ได้เข้าใกล้บ่หรือจังไหน
โอ้ยมันเฮาอยู่ในรั้ววัดเนาะ
ครับ
รั้วมันเอาหัวโผล่เข้ามาประตูเลยมันเข้าประตูบ่หลมอะ
ครับ ครับ
บัดนี้มันย่างเลาะวัดมาบักใจไปอยู่ทางนั้น
ครับ
เฮาก็ฟ้าวหนีแล้วเทิงสิขึ้นต้นบักม่วง
ครับ
โอ้ว่ะ
เห็นแค่นั้นบ่ปู
เห็นแค่นั้นล่ะ
เก้าเนี่ยเอาเอาเอาเก้าเก้าเจ็ดหางเดียว
เก้า อืม
บ่มีคู่อื่นบ่เก้าเนี่ย
บ่ให้มันเฮารุ่นใหญ่ไฟกะพริบเฮาให้หางเดียวเลย
ให้หางเดียวเลย <laughs> อ่ะรุ่นใหญ่ไฟกระพริบปูว่าเอาเก้าเก้าเจ็ดไปเลยโค้งสุดท้ายพี่น้องเอาแคปหน้าจอผู้ใดมักนี่เก้าเก้าห้าเก้าเก้าสองร่องไว้เด้อพี่น้องเด้อมักเก้าหนึ่งได้บ่ปู
คันคันนั้นนั่นหลวงปู่ก็บ่อยากโชว์หลายหางเนาะ
บ่อยากหลายหางเอาแค่นี้
อืมอัน
ปูว่ารุ่นใหญ่ไฟกระพริบแล้วต้องเอาหางเดียวเก้าเก้าเจ็ด <laughs>
แต่ว่าปล่อยไปให้โยมนี่มีแต่ตัวนี้เลยล่ะอย่าบ่ต้องส่องมึง
เออ อ๋อ อันไหนก็ปูห้าเก้าหนึ่ง
อ๋อ <laughs> ซุมปล่อยไปทั่ว
ห้าเก้าหนึ่งกับห้าแปดเอ้าก็คือบ่เขียนลงให้เพิ่นนำ
มันสิหลายหางเด้
มันสิหลายหาง
อืม
อ่า
นั่นล่ะ
อืมเอาตัวร่องพี่น้อง
ซุมใดหลวงปู่รักเขาเจ้าก็ก็เอาให้ไป
อ่า อันนี้ตัวร่อง
นี่ยังเนี่ย
อืมค่ะ
ห้าเก้าหนึ่งหมดแหละ
ห้าเก้าหนึ่ง
ใส่ใส่ปูห้าเก้าหนึ่งกับห้าแปด
อืมนี่หลวงปู่ปล่อยไปแถวชลบุรีแถวนครปฐม
อ๋ออ่าเอาท่านผู้ชมปูว่าตัวร่อง
แล้วแต่สิอืม
อ่าแต่ว่าปูรุ่นใหญ่ปูว่าอยากให้หางเดียวคือเก้าเก้าเจ็ดอันนี้ตัวร่องหาเก้าหนึ่งก็เป็นเลขดังเลยปูนี่
อืม แต่ว่ามันมัน มันอั้นแล้วเนี่ย เขาส่งมาจากนครปฐม
ครับมามันมันเลขดังปูมันมันหาบ่ได้แล้วท่านผู้ชมหาลอตเตอรี่ไว้ได้อพี่น้องเด้อ
ของเฮานี่ล่ะ
อ่า
จะเลขหนึ่งมันเป็นเลขเจ็ด
หาเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดปูว่า
อืม
หาได้ติดไว้น้ำแน่หาเก้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าปูอยากให้คือหางเดียวเก้าเก้าเจ็ดนะครับอันนี้หาเก้าเก้าตั้งแต่มาหาปูมือนั้นนะครับท่านผู้ชมปู่บึงกาฬ เอาปูกับฝันดีเนาะปูเนาะ
อืม
แต่ปูส่งไปให้ญาติโยมคือหาเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
หาเก้าหนึ่งกับหาแปด
เออ
อ่าน
แต่ว่าตัวอันหลวงปู่ซื้อเลขบ่ได้เนาะคันซื้อมันเพี้ยน
ครับ อ่าหลวงหลวงปู่บริซื้อพี่น้อง
เออบ่ซื้อแต่ว่านี่โยมซื้อให้
หลวงปู่บซื้อ อ๋อ <laughs> โยมหาลอตเตอรี่ให้เนาะปูเนาะอ่าครับโยมหาลอตเตอรี่ให้ปูท่านผู้ชมใส่ปูโยมหาลอตเตอรี่ตัวใดให้
อืม อืม
ไม่ผมเบิ่งอีกที่หนึ่งก่อนอ่าปูว่าปูปูซื้อบ่ได้โยมมันซื้อให้ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ลอตเตอรี่มีเท่านั้นล่ะมีให้เจ้าเมืองมื้อแลง
<laughs> เอานะพี่น้องนะแคปหน้าจอรุ่นใหญ่ปูว่ารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่มั่นใจหางเดียวเก้าเก้าเจ็ดนะครับตัวนี้เป็นชุดล่องไปปูว่า
ผู้นี้ซื้อให้ข้อยเที่ยวก่อนสี่สามเนาะ
ครับ
ถูกห้าร้อยได้เงินสี่หมื่น
ครับพี่น้องเนาะปูเน้นหางเดียวคือเก้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดถ้าว่าตัวร่องก็คือห้าเก้าหนึ่งห้าแปดนี่แล้วนี่ครับ <laughs> เอฟ ซี จะว่าเบาเท่าตุดไปตุดมานะครับเอาให้โชคให้มันพี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับ
เอาเท่านั้นละ รุ่นใหญ่ไฟกะพริบ
<laughs> ในไฟกระพริบเอาสวัสดีครับ
สาธุค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ได้โชคนำปู่นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ